สวัสดีค่ะ คลิปนี้หมอศรินตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อที่จะแนะนำให้แฟนคลับทุกคนนะคะ ได้รู้จักดาวนะคะ ที่เป็นฟีเจอร์ใหม่ของทาง Facebook นะหลายคนสงสัยนะระหว่างที่หมอไลฟ์เนี่ยทำไมถึงเพื่อนๆถึงโยนดาวลงมากันได้ หรือโปรยดาวลงมาได้นะคะ ทางเพจเนี่ย เพิ่งได้รับฟีเจอร์ตัวนี้มา นี้พอเราได้มาแล้วเนี่ยก็หน้าที่ของ creator creator คือใครก็คือคนที่สร้างคอนเทนต์อย่างเช่นอ่ะในเพจหมอก็หมอนี่แหละเป็นคนสร้างคอนเทนต์อ่ะให้ทุกคนได้ฟังใช่ไหมคะให้มาดูกันเนี่ยหน้าที่ของ creator ก็คือต้องแนะนำให้กับทางแฟนเพจเนี่ยได้รู้จักว่าฟีเจอร์ดาวเนี่ยมันคืออะไร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาทำความรู้จักกับฟีเจอร์ดาวนะคะอ่ะแล้วมันอยู่ตรงไหน ตรงนี้นะคะพวกเราก็จะเห็นว่าเวลาที่เราเปิดเข้าไปในเพจข้างล่างคลิปเออมันก็จะมีฟีเจอร์ตัวนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือรูปดาวตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มคำว่าส่งใช่ไหมตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะส่งดาวกี่ดวงก็ได้แหละ แต่ว่าเราจะต้อง ต้องซื้อมาก่อนเออเรื่องของเรื่องที่ต้องมาอธิบายกันวันนี้ก็คือว่ามันเป็นฟังก์ชันที่เราต้องจ่ายตังค์หลายคนก็สงสัยเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีจ่ายตังค์แล้วเหรอเดี๋ยวไม่ใช่นะคะเขาไม่ได้บังคับให้ทุกคนต้องจ่ายนะคะแต่มันเป็นเหมือน option อีกอันหนึ่งอะว่า เฮ้ยก่อนหน้านี้ creator อะเอ่อก็คือได้ให้คอนเทนต์ดีๆกับทางแฟนเพจตอนนี้ถึงเวลาที่แฟนเพจอ่ะจะสนับสนุนให้กับ creator เป็นรูปธรรมมากขึ้นคือก่อนหน้านี้คือทุกคนก็สนับสนุนอยู่แล้วแหละนะไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อะไรต่างๆขึ้นมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเหมือนกันนะคะแต่ฟีเจอร์ดาวเนี่ยมันเป็นฟีเจอร์ที่พิเศษแล้วแตกต่างแตกต่างตรงที่ว่าอะไรตรงที่ว่าเวลาที่เราโยนดาวเข้ามาเนี่ยนะมันก็เหมือนกับคล้องพวงมาลัยนักร้องอะนะคะก็คือทางครีเอเตอร์เขาก็จะได้ตังค์มาจริงๆซึ่งเราก็ต้องเข้าไปซื้อดาวไว้ก่อนอ่าพอเรามีดาวปุ๊บเราก็เลือกได้ว่าจะโยนกี่ดวงอ่ะเดี๋ยวหมอพาเข้าไปดูมาอ่าททีแรกเราก็ต้องกดส่งก่อนใช่ไหมทีนี้เราจะส่งไม่ได้เพราะว่าพวกเราดูตรงมุมขวา อ่ามุมมุมขวาของพวกเราน่ะนะมันจะมีดาวคือเลขศูนย์ใช่ไหมคะดาวคือเลขศูนย์แปลว่ายังส่งไม่ได้เราต้องซื้อเข้าไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง กดตรง ตรงดาวมุมขวานี่แหละมันก็จะมีให้เลือกสมมติว่าอ่าเราเลือกตรงอ่าเขาบอก เลือกรายการโปรดอ่ารายการโปรดก็คือมีคนซื้อเยอะอย่างเงี้ยใช่ไหมน่าจะคุ้มสุดสองร้อยห้าสิบดวงอ่าอย่างสมมติหมอติ๊กเข้าไปสองร้อยห้าสิบดวงปุ๊บ มันก็จะไปลิงก์เข้ากันกับบัญชีที่เราผูกไว้นะคะแล้วแต่ว่าใครผูกกับอะไรอ่าสมมติว่าเดี๋ยวนี้หมอลองซื้อ แต่ปุ๊บติ๊กถูกปั๊บนะคะได้ดาวมาเลยตังไปแล้วนะคะ <laughs> เราก็จะได้ดาวมาแล้วนะคะอ่าตอนนี้เราก็มาอัปเดตดูซินี่เห็นไหมว่ามุมขวาบนเนี่ยมันก็จะมีรูปดาวเขียนว่าสองร้อยห้าสิบใช่ไหมแปลว่าตอนนี้หมอโยนดาวได้แล้วว่าจะเลือกเป็นหนึ่งร้อยก็ได้ อ่าเป็นสองร้อยก็ได้หรือกำหนดเองก็ได้นะ เฮ้ยเราอยากโยนไปเก้าสิบเก้าดวงเออเราแบบเลขสวยๆเออฉันไม่เหมือนใครนะเราอยากโยนเก้าสิบเก้าดวงเราก็ยืนยันนะคะแล้วก็ ส่งความคิดเห็นไปพร้อมดาวได้เลย ถ้าเราอยากจะบอกอะไรกับทางครีเอเตอร์นะคะ เราก็บอกไปเลย สมมุติว่า ฉันจะโยนดาวโปรยไปนะ เก้าสิบเก้า ดวง เขียนไว้ว่า แทนความคิดถึงนะคะ เออ จุ๊บจุ๊บอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ <laughs> เสร็จปุ๊บ กดส่ง นี่จ้ามันก็จะขึ้นเป็นฟังก์ชันดาวสวยงามแบบนี้นะคะ สามารถให้พวกเราแบบเลือกเล่นได้ จะโยนก็ได้ไม่โยนก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่นะ แต่ถ้าโยนมาจะเป็นยังไง ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะมาขึ้นตรงคอมเมนต์แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครีเอเตอร์ให้ทำคอนเทนต์ดีๆ ภาพสวยๆ นี่ถือว่าเป็นรายได้ของทางครีเอเตอร์นะคะ คลิปนี้ก็มาบอกฟังก์ชันฟีเจอร์ของตัวดาวนะคะ ว่าหลังจากนี้เราชอบคลิปไหน เราชอบไลฟ์ไหนเป็นพิเศษ แล้วก็โปรยดาวลงไปเพื่อที่จะให้ครีเอเตอร์รู้ว่า เฮ้ย คลิปนี้มีคนถูกใจเยอะ เดี๋ยวจะได้ผลิตคลิปแบบนี้ออกมาอีก เราก็จะมีไลฟ์สดนะคะ ที่จะเจอกันอยู่แล้วทุกวันจันทร์อังคารแล้วก็วันศุกร์นะ ให้พวกเราเตรียมตัวไว้นะคะ เตรียมดาวไว้แล้วก็เดี๋ยวมาโปรยกันในไลฟ์นะจ๊ะ บ๊ายบาย love ๆนะคะ